สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับผมเจอกันอีกแล้ววันนี้ ตอนนี้เราอยู่กับ Mitsu Alist Motor นะครับผมก็วันนี้อยู่กับที่ปรึกษาขายน้องพึ่งเนาะกับพี่เปียกนะครับ
พึ่งค่ะใช่ค่ะ
เหมือนเดิม เดี๋ยวเราจะพาดูว่าปีนี้บูธมิตซูอ่ะ
มีอะไรบ้าง
มีอะไรบ้างนะครับ นี่คือตัวขายของเขาเลยเนาะ นี่ อันนี้คือ
ตัวแลนเซอร์ใช่ค่ะ
Evo ใช่ไหมฮะ Evo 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 โอ้ตัวนี้นี่แบบสมัยก่อนนะ ดังมากอ่ะ ดังมาก ดังมากนะครับ
เพิ่งอยากไปลองนั่งนะแต่เขาไม่ให้นั่ง
สายแต่ง <laughs> สายแต่ง
<laughs> อยาก
สายแต่งต้องมานะครับเนาะ
ใช่
แล้วก็
อีกรุ่นนึง
ตัวนี้อีกรุ่นหนึ่งเนาะ
ใช่ค่ะตัวนี้จะเป็น
ดังมาก
ตัวที่เขาเอาไปแข่งกันเลย
สมัยก่อนที่เขาไปแข่งเลยนะแรลลี่ใช่ไหมแรลลี่เนาะ
ใช่ค่ะตัวนี้1985ปาเจโร่
โอ้โห
นะคะตัวนี้
นี่แทบจะเป็นตัวต้นๆของปาเจโร่เลยเนาะ
ใช่ค่ะ
ที่เขาไปแข่ง ดักก้าดักก้าปารีสดักก้าอะไรพวกนี้เนาะ
ใช่
นะครับอันนี้คือ
ตัวนี้เลยเพิ่งชอบนะแต่
โอ้คลาสสิกมากเลยอะ
ถ้าเขาให้ไปนั่งอยากจะไปนั่งมากเลยตัวนี้เรียกน้องลีโอ
<laughs> อ๋อลีโอ่
นะคะใช
พี่ก็ชอบลีโอมากเลย
ตัวลีโอใช่
วันละ3 ขวด6 ขวดพี่จะมีความสุขมากเอาไม่ใช่นะโอเคโอเคโอเคน้องเพื่อนครับเดี๋ยวเราพาไปดู
ไม่ใช่ ไม่ใช่ ใช่ด้านบนเลยค่ะเช่
ไฮไลท์ บนเวทีเนาะ
ค่ะเป็นตัวปาเจโร่ลาริอาค่ะ
ตัวนี้ ตัวนี้คือเขามาทำใหม่หรือว่าไงครับ
เราอ่ะนำมาแต่งค่ะพี่คือจะเป็นรุ่นตัว
อ๋อ
Ralliart สไตล์แบบแต่งที่สมัยก่อนก็แต่งเหมือนกันณตอนนี้เอากลับมาอีกรอบหนึ่งนะคะก็จะมีกระจังหน้าที่เป็นตัว
ครับ
Ralliart ตัว กระจังหน้าตรงนี้เป็นสีดำ
ครับ
ล้อดำ ลาย ของตัว Ralliart นี้เลย
เหมือนว่างานมอเตอร์โชว์รอบนี้อ่ะมิตซูเน้นความเป็น Ralliart มากขึ้นเนาะ
ต้องค่ะใช่ค่ะ
วันนั้นพี่ได้ดู ที่เขา present เนาะเพิ่งมารู้ความหมายของ Ralliart ไอตัว5ขีดเนี้ย
อ่า
ว่า5ขีดนี้คือ มิตซูขายทั่วโลกก็คือขายอยู่5ทวีปอ๋อลูกค้าที่สนใจปาเจโร่
ใช่ค่ะ
เนาะ ก็ทักเข้ามาได้เนาะมีน้องพึ่งคอยดูแลอยู่ด้วยดูภายในนี่โอ้โห
ใช่ค่ะทักมาหาได้แล้วเพิ่งจะตอบคำถามให้นะคะ
ครับผม สวยอ่ะ
แต่งสวยค่ะแต่ง
เนี่ยถ้าลูกมาเห็นนะชอบเลยอ่ะ สวยงามมากคันนี้รู้สึกว่าราคาจะอยู่ที่
1,338,000 ค่ะ
โอ้ โอเค1.3 ล้านไม่ถูกนะถ้าเทียบกับค่ายอื่นเนาะแต่เราไม่ต้องคุยนะแต่ว่า
ใช่ ใช่ค่ะ ใช่
ในไซส์ประมาณเนี้ย1.3 ล้านถือว่าโหราคาโดนมาก
ใช่แล้วจะแต่งแบบนี้นะแต่งแบบตัวนี้
ได้แบบนี้เลย
ใช่ค่ะตัวนี้ก็
ได้แบบนี้เลย
ลูกค้าเข้าร่วมแคมเปญได้นะคะปาเจโร่เราตอนนี้ดอกเบี้ยอยู่ที่ 0.99 นะคะดาว 25%
ดาวเริ่มต้นที่เท่าไหร่ครับ 5% โอ้โห
ดาวเริ่มต้นที่ 5% แต่ถ้าลูกค้าอยากได้ดอกเบี้ยต่ำก็คือสตาร์ทที่ 25% ดอกเบี้ยอยู่ที่
อือหือ
0.99 ค่ะ
โอ้โห
ผ่อน48งวดจ้า
ถูกกว่านี้ไม่มีอีกแล้ว
ถูกต้องค่ะ
รถสวยอย่างนี้ โอ้โหนี่ฮะ
มาอีกตัวหนึ่ง ตัวนี้เป็นรุ่น 60 ปีนะคะของตัว 4 ประตูเรานะคะตัว 60 ปี
โอ้โห ฉลอง 60 ปี
60 ปีใช่ค่ะฉลอง 60 ปีก็จะมีแตกต่างก็คือจะมีตัว Wireless Charger ข้างในนะคะที่ติดตั้งตัวชาร์จแบตมาให้เราแหละ ชาร์จแบตในรถเลยใช่ค่ะ
คันนี้ราคาเท่าไหร่ครับน้องพึ่ง
คันนี้อยู่ที่ 940,000 ค่ะ
โอ้โห
ใช่ก็จะเป็นรุ่น
อัน
GT เป็นตัวกลางๆของเรา
อ๋อครับ
นะคะ
ถ้าลูกค้าสนใจไททัน4ประตูตัวเนี้ยมันดาวเริ่มต้นเท่ากันไหม
ดาวเริ่มต้นเหมือนกันค่ะดาวเริ่มต้นที่
โอ้โห
5% ขั้นต่ำเหมือนกันแต่ถ้าสมมติว่าลูกค้าอยากได้ดอกเบี้ยถูกก็สตาร์ทที่
ครับ
25% เช่นกันค่ะ
อือหือจริงๆต้องบอกว่ามิตซูค่อนข้างที่จะใส่ใจลูกค้าเนอะด้วยตัวรถด้วยแคม่เปญก็ดีนะครับ
ใช
ดอกเบี้ยก็ถูกเนาะและอีกอย่างหนึ่งคือไฟแนนซ์เงื่อนไขไฟแนนซ์น่ะกับมิตซูค่อนข้างง่ายมากเลย
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
นะครับ
ทุกอาชีพปรึกษาได้หมดเลยใช
โอ้โห
่
แล้วก็เหมือนเดิมครับ ใน Alist Motor มิตซูที่นี่พี่เปียกก็ดูแลเรื่องไฟแนนซ์ให้เพราะฉะนั้นหายห่วงเรื่องไฟแนนซ์เหมือนเดิม นะครับ
มาอีกรุ่นหนึ่งนะคะ
ครับผม
ตัวนี้จะเป็นตัว Mirage Special Edition ค่ะก็คือจะเล่นในโทนหลังคาดำนะคะรุ่นนี้จะมี3สีนะคะ
อ๋อครับ
Mirage จะมีแดงหลังคาดำสีขาวหลังคาดำแล้วก็อีกตัวนึงก็คือสีเหลืองหลังคาดำค่ะ
นี่ฮะ เขามีขับฟรี90วันด้วยโอ้โห
ใช่ค่ะ
ดีงามอ่ะ
หรือลูกค้าจะเลือกรับผ่อนเริ่มต้นนะคะที่
สวยสวย
3,000 กว่าบาทต่อเดือนก็ได้จ้ะ
โอ้นี่ถูกกว่าผ่อนมอไซค์อีกนะ
ต้อง แต่ได้คันแบบสบายๆแถมประกันค่ะณในงานแถมประกันภัยชั้น1ให้1ปีนะคะแล้วก็ฟรีค่าบำรุงรักษาพร้อมค่าเช็คระยะ5ปี
นะครับ แถมประกันด้วยไหมฮะเนี่ย อ๋อนี่ โอ้ลดราคา500,000
จ้ะ
กว่าเองเนอะ
ใช่ค่ะ
จับต้องได้สบายๆ
เบาะภายในก็สวยนะคะรุ่นนี้เป็นเบาะลาย ที่แบบดูสปอร์ตขึ้นใช่ค่ะ
อ๋อมีขีดแดงด้วยนะ อ๋อมีจอด้วย สวยงามสวยงาม อันนี้เป็นอีโคคาร์
เป็นอีโก้คาร์ใช่ค่ะ
ใช่ไหมฮะ โอ้ถ้าอีโคคาร์ก็ขึ้นชื่อเรื่องความประหยัดอยู่แล้ว
ต้องค่ะประหยัดน้ำมันอยู่ที่
เนาะ
23.3 นะคะ 23.3 กิโลเมตรต่อลิตรใช่ค่ะ
ไอ้ยา 23 ดีดีดีนะครับ นี่เดี๋ยว
ก็มีอีกรุ่นหนึ่งนะคะ ตัวแอตทานะคะ
อ๋ออันนี้ก็จะเป็น5ประตูเนาะ
5ประตูใช่ ตัวนี้จะเป็นซีดาน
อ๋อซีดานแอทาก็จะเป็น4 ประตูโอ้โหราคาดีอีกแล้ว
ค่ะซีดาน ใช่ ตัวนี้ต้องบอกว่ารุ่นนี้เรานำมาแต่งภายในที่ดูสปอร์ตอีกรูปแบบหนึ่งของมิซูนะคะใช่
โอ้โหเบาะแดงเลย เบาะแดงเลย
ตัวนี้เราติดตั้งเพิ่มเติมให้กับลูกค้านะคะ ถ้าแบบเดิมๆจะเป็นภายในสีดำ
อือหือ
ถ้าลูกค้าชอบสไตล์แบบนี้เราก็จะติดตั้งให้ลูกค้าเพิ่มเติม
โอ้โหต้องบอกว่าขับแบบเร้าใจมากนะเบาะแดง
ใช่ ต้องค่ะ เฟี้ยวมากเลย
นี่แสดงว่าในงานรอบนี้แคมเปญของมิตซูนี่ทุกรุ่นนี่ดาว5หมดเลยปะ
ดาวเริ่มต้นที่ 5% ได้เหมือนกันเช่นกันค่ะ แต่ตัวนี้ก็จะมีตัวมิราจแอทาก็จะขับฟรี 90 วันเช่นกัน
โอ้โห
นะคะขับฟรี
เอาแล้ว
90 วันนะคะ แล้วก็หรือลูกค้าจะเลือกรับผ่อนเริ่มต้นที่ 3,000 กว่าบาท ต่อ 84 เดือนใช่
ออกรถวันนี้ผ่อนนู่นเลยมีนา
ใช่ค่ะ
โอ้โห ใช้ไปก่อนสบายๆครับผม
ต้องค่ะขับฟรีไปก่อนเลย
เนาะ โอ้นี่
แล้วก็มาอีกรุ่นหนึ่งนะคะ
ยอดฮิตเลย
ตัวนี้จะเป็น
ขายดี
Xpander Cross นะคะ
ใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะ
Cross
ตัวนี้ ตอนนี้ถ้าลูกค้า อยากได้ดอกเบี้ยต่ำรุ่นนี้ค่ะ ต่ำสุดดอกเบี้ย 0% นะคะ
ไอ
ใช่ พร้อมฟรีแพ็กเกจบำรุงรักษา 5 ปีให้ลูกค้าจับ
อ๋อนี่ พอสวยงามอ่ะ
สวย
แต่เห็นคนขับเยอะมากนะบนท้องถนนน่ะ
ใช่ค่ะรุ่นนี้ก็เป็นอีกรุ่นหนึ่งของมิซูที่ขายดี
Cross เอ๊ พี่เป๊กถามเพิ่งนิดนึงสิ Xpander Cross กับ Xpander ธรรมดาเนี่ย
จาก
มันต่างกันยังไงอ่ะ
ต่างกันที่ดีไซน์นะคะ แล้วก็ความสูง
อืม
ภายในเนี่ยจะใกล้เคียงกัน
ครับ
feel ในการขับก็จะเหมือนกัน แต่ตัวนี้สามารถลุยน้ำได้สูงสุดถึง 225 มิลลิเมตร
โอ้โห
ประมาณ 20 เซนจากท้องรถ
ข้อมูลแน่นมากแน่นมากๆ
<laughs> นิดนึงนิดนึง
เนี่ยถ้าลูกค้าท่านไหนสนใจนะครับทักมาในเพจได้เนาะน้องพึ่งก็อยู่ดูแลให้อยู่แล้วนะครับนี่
ตัวนี้จะเป็นอีกตัวหนึ่ง
อันนี้ที่เอามาโชว์เนี่ยใหม่เลยใช่ไหมสีใหม่เลยปะ
ตัวนี้จะเป็นตัว Special Edition ค่ะ ตัวนี้จะเน้น โทนดำ
อ๋อ
ฉลอง 60 ปีเช่นกันค่ะ
เนาะ 60 ปี
ใช่
ครับ
แต่ตัวนี้ไฮไลท์ก็คือหน้าจอจะต่างจากตัว GT กับตัว GT Cross จะต่างกัน ตัวนี้มาใหม่นะคะ ตัวหน้าจอใหม่ เพิ่มตัวที่ชาร์จโทรศัพท์ในรถให้
เป็นรถ7ที่นั่งเนอะเดี๋ยวนี้ฮิตนะ
ใช่กัน
เดี๋ยวนี้ฮิตอเนกประสงค์
ถึงจะเป็นเครื่องยนต์เล็กแต่เรานั่งสบายค่ะ
ครับ คันนี้ราคาเท่าไหร่ฮะ
858,000 นะคะตัว
โอ้โห
Special Edition นะคะ
ดีอีกอย่างหนึ่งนะ เหมือนเดิมดอกเบี้ย 1.99
ดอกเบี้ยเหมือนเดิม ใช่ รุ่น Special
ครับ
จะต่างจากตัว Cross นิดนึง
ฮะ
แต่เรามีแพ็กเกจบำรุงรักษาให้ลูกค้า 5 ปีเหมือนกันนะคะ ลูกค้าเข้าเช็คระยะถ่ายน้ำมันเครื่องฟรีทั้งหมดเลย ไม่ต้องเสียค่าใช้จ่าย
มองไฟสวยมากเลย
ใช่ค่ะอันนี้จะดูดุมากเลย
ไฟสวยมาก
เพราะว่าทุกอย่างดำหมดเลย
ไม่ได้ดูเหมือนผึ้งใช่ไหมไม่ใช่นะโอเค
ไม่ดุค่ะน้องพึ่งเป็นคนอ่อนโยน
<laughs>
มาอีกรุ่นหนึ่งค่ะพี่เปียค่ะ รุ่นนี้เลย
ครับผม
ตัวนี้เขาตัว Outlander นะคะ ตัว PHEV เป็นตัวไฟฟ้า
มิต
เป็นรถไฟฟ้า
ซูก็เป็นอีกค่ายหนึ่งนะครับที่ตอนนี้ก็ทำรถไฟฟ้าแล้วนะครับ
ใช่ ราคาเริ่มต้นอยู่ที่ 1,640,000
ไอ้ที่ชาร์จนี่เขาติดตั้งให้ฟรีด้วยเหรอฮะ
ติดตั้งค่ะ
อ๋อไปติดตั้งให้ที่บ้านเลย
เราก็จะมีเขาเรียกเจ้าหน้าที่เขาไปดูพื้นที่หน้างานก่อน เพื่อจะดูว่าบ้านหลังนี้ติดตั้งได้ไหมถูกต้องตามที่เขากำหนด
อ๋อ ครับ อ๋อ
แล้วก็จะมีทางพวกกลุ่มวิศวะอะไรเงี้ยค่ะ ไปประเมิน
โอ้โห
หน้างานให้ก่อนประมาณนี้
ไปกันเป็นชุดไปกันเป็นชุดนะครับโอเคก็จริงๆต้องบอกว่ามิตซูเอลิสของเราอ่ะมี2สาขานะครับมีที่
ใช่
สาขามีนบุรีนะครับและก็ปทุมเนาะ
สาขาปทุมธานีใช่
ของน้องพึ่งอยู่สาขา
ของพึ่งเองจะอยู่ที่สาขามีนบุรี
โอ้โหนี่ถ้าอยากได้ข้อมูลแน่นๆอยู่ใกล้มีนี่
ก็
มานะครับ
ในงานนี้นะคะ ถ้าสมมติว่าลูกค้าจองนะคะ จองทุกรุ่นเลยนะคะ ลูกค้าจะได้รับร่มนะคะ กลับบ้านทันทีเลยค่ะ 1,000 นะคะ จองขั้นต่ำเราจองแค่ 3,000 บาทเองนะคะ แล้วก็แต่ละรุ่นถ้าสมมติว่าจองในงานเช่นรุ่นนี้ ลูกค้าจอง PHEV นะคะ ลูกค้าจะได้เสื้อเชิ้ตฟรีเพิ่มจากร่ม
ของหายากของหายาก่
ใช
นะ Limited Edition ด้วยเสื้อ
แล้วก็ ใช่ค่ะ แล้วก็เป็นสำหรับตัว
นะครับ
Rally Art ลูกค้าก็จะได้เสื้อเหมือนกันนะคะ เฉพาะรุ่น Rally Art ก็จะได้เสื้อเหมือนกัน T-shirt 1ตัว
โอ้
แล้วก็พวกของแถมอย่างอื่นอีกมากมาย ก็สามารถติดต่อที่น้องพึ่งได้นะคะ
ลูกค้าที่ ติดตามอยู่ในเพจนะครับก็ถ้าสนใจก็ทักเข้ามาในเพจก็ได้นะครับเนาะ
ใช่ค่ะเข้ามาในเพจมาคุยกัน
แล้วก็ จริงๆต้องบอกว่าสรุปแคมเปญเลย ดอกเบี้ยต่ำ
ดอกเบี้ย
ดาวต่ำ
ดาวเริ่มต้น
ผ่อนได้ยาวๆทีนี้อยู่ที่ลูกค้าชอบแล้วนะครับก็ดาวเริ่มต้น 5% ดอกเบี้ยบางรุ่นเริ่มต้น 0.99 บางรุ่น 0% ซะด้วยซ้ำนะครับก็
เปอร์เซ็นต์ใช่ค่ะ
จริงๆต้องบอกว่าสมรรถภาพของรถเนี่ย มันดีนะมิตซูอะเนาะลูกค้า
ของเรามีรถให้ลูกค้าทดลองค่ะ สามารถติดต่อมาทางเราได้เลยนะคะ ถ้าลูกค้าไม่สะดวก เราก็ยังมีบริการที่จะไปหาลูกค้าถึงที่
อ๋อให้ไปให้ลูกค้าเทสที่บ้านอย่างเงี้ยเหรออ๋อ
ใช่ ใช่ค่ะ เรามีบริการด้วย
สุดยอดถ้าลูกค้าสนใจนะครับให้เอลิสดูแลนะครับผมก็สนใจทักมาแล้วก็อย่าลืมนะฮะเรามี2สาขามีนบุรีและปทุมนะครับ
ใช่ค่ะ
ก็วันนี้ก็ขอบคุณน้องพึ่งด้วยนะครับแล้วก็ขออนุญาตลาก่อนนะครับผมขอบคุณมากๆนะครับสวัสดีครับ
ได้ค่ะ ค่ะ ค่ะสวัสดี